อะใช่แล้วล่ะ เจ้าจะแลกเปลี่ยนเท่าไหร่เหรอ เอามันเทศมาให้ข้าหนึ่งลูก ได้เลย อะ รับเปลือกหอยมาหนึ่งชิ้น นี่มันเทศให้เจ้าหนึ่งลูก <laughs> เผ่าสิงโต เตรียมชมการแสดงของข้าได้เลย เจ้า เจ้าทำอะไรน่ะ ข้าให้เปลือกหอยเจ้าไปสองชิ้น ทำไมเจ้าให้มันเทศข้าแค่ลูกเดียวล่ะ อะ เปลือกหอยสองชิ้นอะไรกัน เห็นได้ชัดว่าเจ้าให้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าเจ้าโกงเปลือกหอยของข้าไปชิ้นหนึ่งน่ะ อะ พวกเจ้าเผ่าสิงโตทำการค้าเช่นนี้เหรอ ทุกคนดูเร็วเข้า ข้ามาที่เผ่าสิงโตบินเพื่อซื้อมันเทศ ให้เปลือกหอยนางไปสองชิ้น แต่นางบอกว่ามีแค่ชิ้นเดียว นี่มันเป็นการโกงกันกลางวันแสกๆชัดๆเลยนี่นะ ทุกคนมาเป็นพยานให้ข้าด้วยสิ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ ข้าไม่ได้โกงนะ เขาให้เปลือกหอยข้ามาแค่ชิ้นเดียวจริงๆ ตัวเมีย เจ้ากล้าดียังไงมาเล่นลิ้นแบบนี้กับข้า เอ๊ะ เอ๊ะ ปล่อยนะ หยุดนะ เออ ฮึ อ้อย เสี่ยวอี ไม่เป็นไรใช่ไหม เอ๊ะ ข้าไม่เป็นไร พี่สาว พี่ต้องเชื่อข้านะ เขาให้เปลือกหอยแค่มาชิ้นเดียวเอง ไม่ได้ให้มาสองชิ้นซะหน่อย เสี่ยวอี เจ้าวางใจเถอะ ข้าเชื่อเจ้าแน่นอน ตัวผู้นี้จงใจหาเรื่องเจ้า <laughs> ทำการค้าแล้วโกง และยังทำร้ายคนของเราอีกหรือ พวกเจ้าเผ่าสิงโตบินกำเริบเสิบสานไปแล้วกระมัง <laughs> เหลิงชิวหาน เจ้ามาทันเวลาพอดีจริงๆ นี่คือเหลิงชิวหานเหรอ มีใบหน้าที่มืดมนจริงๆ ทันทีที่ออกของเผ่างูบินสร้างปัญหา เหลิงชิวหานก็ปรากฏตัวขึ้น แน่นอนว่าเผ่างูบินกำลังก่อกวนเราอยู่แน่ๆ <laughs> ท่านผู้อาวุโส ท่านต้องจัดการให้ข้านะ ไม่ต้องกังวล เจ้าเป็นคนของข้า ข้าจะหาความยุติธรรมให้กับเจ้าเอง เชียนฮวง เดิมทีก็เป็นเรื่องของมันเทศ พวกเจ้าแค่ชดใช้ให้ก็จบแล้ว แต่นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าไม่เพียงแต่ไม่รับผิดชอบ แต่ยังลงมือทำร้ายคนของเผ่าข้าด้วย นี่มันเรื่องใหญ่นะ <laughs> เหลิงชิวหาน นับวันชีวิตเจ้ายิ่งถดถอยลงเรื่อยๆนะ ใช้แผนสายลับเพื่อยั่วยุความสัมพันธ์ระหว่างสองเผ่าของเราล้มเหลว แผนการที่จะช่วยเหลิงซิวเย่ก็ล้มเหลวเช่นกัน ตอนนี้ยังจะเล่นละครใส่ความผู้อื่นอีกหรือ เชียนฮวง เจ้าคิดจะกลับดำเป็นขาวหรือยังไง คนที่โกงเปลือกหอยคนของเผ่าข้าก็คือพวกเจ้านะ เจ้ายังจะแว้งกัดย้อนใส่ความกล่าวโทษเราอีกหรือ แบบนี้ <laughs> พวกเราเผ่าสิงโตบินไม่ได้กลโกง ไม่มีกลโกงแล้วทำไมต้องทำร้ายคนของเราล่ะ หรือว่าอับอายจนขุ่นเคือง <laughs> ข้าว่าท่านผู้อาวุโสเหลิงชิวหานพูดถูก หากเผ่าสิงโตบินไม่ได้โกง ก็คุยกันดีๆสิ ทำไมต้องลงมือแบบนี้ด้วยล่ะ ข้าว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงมาก ไม่นึกเลยว่าเผ่าสิงโตบินจะโกงคนครั้งหน้าเราจะไม่ทำการค้ากับพวกเขาอีก ตอนนี้ชื่อเสียงที่ไม่ดีของเผ่าสิงโตบิน จะกระจายไปทั่วทวีปออกแล้ว <laughs> ทุกอย่างเป็นไปตามที่ข้าคาดเอาไว้ ไม่มีใครพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ได้หรอกนะ เชียนฮวง คนต้องได้รับรู้ว่าเจ้าเป็นคนโกง เออ แย่แล้วล่ะ ฉันต้องรีบหาทางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ไม่งั้นเผ่าสิงโตบินต้องถูกตราหน้าว่าเป็นคนขี้โกงตลอดไปแน่ ทุกคนอย่าไปฟังพวกเขานะ เราไม่ได้โกงอะไรซะหน่อย เห็นได้ชัดว่าเขาให้เปลือกหอยข้าแค่ชิ้นเดียว เขาโกหก